เบิ้มหน้าแพรครับกับตาโลมครับคนปากหมามาอีกแล้ว วันนี้นะครับเรามาคุยคนค้นคนนะครับ วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง เหลี่ยมเล่คนนะครับเราคนหัวหมอหัวหมา อย่างนี้เยอะนะครับ คนหัวหมอหัวหมา อันนี้มาพูดนะครับ ไม่ได้เข้าข้างนะครับ ไม่ได้เข้าข้างคนที่ปล่อยเงินกู้นะครับ แต่จะพูดให้ฟังครับมามีคนเล่าให้ฟังข่าวนะ ผมเคยนะครับ เคยใจดีให้คนยืมเงินนะครับวันนี้ 8-9 ปีนะครับ จำนวนเงินเป็นหมื่นเลยนะครับ สงสารให้ยืมคนนี้อีกแล้วครับ นะครับ ถึงบอกว่าการให้คนยืมเงินนี่มันเป็นยังไงเป็นการสร้างศัตรูทางอ้อมนะครับ เจอคนดีก็ดีไป เจอคนเลวนี่มันก็บัดซบจันไรนะครับ เดี๋ยวก่อนมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ เราก็มาคุยกันข่าวๆนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้นะครับ พวก ระดับนะครับระดับปัญญาชนหน่อยหรือระดับสูงหน่อยนะครับ ออกข่าวมานะครับ ประธานมูลนิธินะครับฉ้อโกงนะครับ สร้างภาพลวงตานะครับ ปั่นนะครับปั่นเขาเรียกว่าปั่น ตัวเองให้ขึ้นในสังคมสูงๆด้านการเมืองด้วยนะครับ ก็มาเจอพวกกันเองนะกลุ่มพวกตัวเองที่เคยร่วมกลุ่มกันตั้งนะครับตั้งมูลนิธิตั้งอะไรกันนะครับ อยากโตอยากใหญ่กันนะครับ ออกมาแฉนะครับ เรื่องการขายวุฒิปลอมมั่งนะครับ เรื่องแชร์มั่งนะครับ หลายเรื่องหลายราวนะครับเขาเรียกปลาตายน้ำตื้นนะครับ หากินกันง่าย ๆ แต่หากินแล้วยังมีตัวตนอยู่ในสังคม มันก็โดนเจาะประเด็นนะครับ แล้วก็มีองค์กรต่างๆนะครับ ที่เขาจ้องที่จะ จับผิดล้างบางนะครับ เพราะว่าหลายองค์กรนะครับ หลายมูลนิธิ เขาหิวแสงกันนะครับ ตัวตนจริงนะบางครั้งนะครับ วิ่งสู้ให้กับผู้เสียหายเจ้าทุกข์เนี่ยอย่างสุดความสามารถ แต่บางคนนะครับแค่ว่าสร้างภาพนะครับออกสื่อ เสร็จแล้วก็โยนให้ตำรวจเป็นหน้าที่นะครับรับผิดชอบไปเสร็จตัวเองก็จบ ตัวเองก็โอเคนะครับ ได้ผลงานในฉากแรกฉากหน้าเขาได้หิวแสงกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของพวกเขาไปนะครับ ใครอยากจะโง่อยากจะเชื่อ อยากจะมองภาพลวงตา ก็มุมมองของใครของมันไปนะครับ แต่ความจริงมันมีตั้งแต่ในอดีตเหมือนกันนะครับ มีนักการเมืองบางคนที่ผมรู้จักนะครับ สร้างรายการโทรทัศน์สมัยก่อนยังไม่มีโลกโซเชียลนะครับ ยังไม่มีสื่อทางด้านออนไลน์นะครับ จับผิดยากนะครับ สร้างนะครับ เป็นนะครับซื้อเวลาของช่องต่างๆ แล้วก็ทำเป็นรูปแบบมูลนิธิ นะครับ สร้างภาพสร้างโพยสร้างเป็นละครขึ้นมานะให้คนเชื่อนะครับ แล้วก็บริจาคเข้าไป นะส่วนคนที่ว่า เป็นตัวละครที่ดูน่าสงสารเนี่ย นะครับ ได้เงินไปไม่เท่าไหร่หรอกครับ การช่วยเหลือเงินส่วนมากเข้าไปนะครับ กับคนที่สร้างนะครับ ไปเป็นค่า จ้างนะครับตากล้องทีมงานค่าอะไรแต่คนที่ว่าดูน่าสงสารสร้างเป็นฉากสร้างเป็นละครขึ้นมาเนี่ย ได้เงินช่วยเหลือนิดหน่อย อันนี้คือเหลี่ยมใครเหลี่ยมมัน นะครับเขาสร้างนิทานสร้างนิยายสร้างเรื่องราวแล้วหลอกคนได้เขาก็ได้ผลประโยชน์ไป นะครับในยุคนั้นโอเคยังจับผิดกันยากยุคนี้จับผิดกันง่ายครับมีค่าพลเมืองดีเยอะ คอยจับประเด็นนะคอยหาข้อมูล ก็ทำให้คนนะเดี๋ยวนี้ตื่นตัวกันนะครับเข้าใจกันรู้ถึงเล่ห์เหลี่ยมกันได้ไวขึ้น ทีนี้มาคุยกันครับเมื่อกี้ผมคุยกับเกริ่นกันแล้วทีแรกแล้วนะพวกคนหัวหมอหัวหมานะครับมีนะครับไอ้พวกไปกู้เงินชาวบ้านเขานะพวกชอบกู้นะครับพวกลนลานนะครับมีหนี้มีสินไม่รู้หนี้สินจากอะไรชอบเล่นไพ่หรือเปล่าเล่นการพนันหรือเปล่าเสียเงินเสียทองไม่มีเงินก็ไปกู้เขากู้เจ้านี้โปะเจ้านู้นกู้เจ้านั้นโปะเจ้านี้อย่างนี้หัวหมอครับโอ้กฎหมายคุ้มครองครับ นะขอให้มีรายหนึ่งนะครับ นะผมเป็นคนบ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียนหนึ่ง นะครับมีอยู่รายหนึ่งบัตรซบครับเคยยืมเงินผม นะยืมนะครับไม่ได้ปล่อยกู้พอผมไปทวงปุ๊บมันจะใส่ข้อหาแบล็กเมล์ผมว่าผมปล่อยกู้ มันบัดซบจริงๆเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าผมเคยต้องโทษคดีมานะครับถ้าสู้แล้วต้องสู้ถึงชั้นศาล แล้วผมเสียเงินแล้วจะเสียเงินจ้างทนายความทำไมอีกล่ะครับ ผมไม่โง่ด้วยหรอกครับแต่นี่ยังไงแสดงอภินิหารแล้วครับมีข่าวเข้ามานะครับไปกู้คนนู้นกู้นี้ส่งไม่ไหวที่เขามาเก็บเงินกู้เก็บอะไรปุ๊บแจ้งความครับแจ้งตำรวจมานะครับตำรวจก็ไกล่เกลี่ยกันอย่างเดียวเพราะยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรง นะครับทางเจ้าของเงินเขาเจ้าของเงินกู้เขาก็ต้องหยุดก่อน นะครับเขาก็ต้องนิ่งก่อนแต่เชื่อผมนะครับมีการเอาคืนกันเพราะเหลี่ยมเขานะเขาเสียเหลี่ยมเสียฟอร์มกันนะครับเพราะว่า ถ้าคนนี้ทำได้คุณก็ทำได้นะครับไอ้คนกู้นี่ก็บัดซบนึกว่าตัวเองเจ๋งแจ้งความได้อะไรได้แต่มึงไม่คิดว่าเราเดือดร้อนมาพึ่งเขา นะครับ นะบัดซบนะครับพวกโกงคนนะครับแล้วโกงแบบหน้าด้านๆอยู่สักวันหนึ่งจะร้องโอ๊ยฉันผิดอะไร ฉันไม่รู้ฉันขอโทษฉันจำไม่ได้นะครับมันไม่ใช่นะครับวันหนึ่งเขาเอาคืนแน่นอนนี่หัวหมอหัวหมาเยอะนะครับ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าการปล่อยเงินกู้นอกระบบนะเขาบวกลบคูณหาร120หรือ140นะครับเพราะเขามีค่าใช้จ่ายสูงมีคนตามมีลูกน้องมีอะไรหลายอย่างวางระบบการสูญเสียการพลาด เขาก็ต้องคิดดอกเบี้ยแพงไปธรรมดาคุณเองก็รู้อยู่แล้วไม่คุณหลงกลนะครับคุณเสือกเข้าไปติดเบ็ดเอง นะครับต้องว่าเสือกเลยนะครับภาษาไทยๆ นะครับพวกนี้ลนลานนะครับมันไม่เป็นเจ้าเดียวแล้วกู้ใครปล่อยให้กู้ได้กูแม่งเราตากู้เดียวนะครับแต่แล้วก็หนีหนีได้ก็หนีไป นะยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับมีระบบการกฎหมายคุ้มครองกบาลมันอยู่นะครับกฎหมายคุ้มครองกบาลมันอยู่ผมไม่ได้เข้าข้างคนปล่อยเงินกู้นะครับแต่ผมอยากจะด่าอยากจะว่าไอ้พวกหลับตาหลับหูตากู้เขาเป็นหนี้เป็นสินนะครับแล้วคิดจะโกงคนนะ พรุ่งนี้สักวันหนึ่งครับรับผลกรรมแน่นอนนะครับ โดนยำใหญ่ใส่พริกขิงนะครับเขาไม่ปล่อยไว้นะครับมันไม่ปล่อยไว้เป็นพ่อเป็นแม่เขาหรอกครับ เพราะว่าเขามีระบบของเขานะครับคุณทำได้เจ้าอื่นก็ทำได้เขาเสียระบบเขา นะครับถึงบอกว่าอย่างนี้นะครับมีเงินมีทองนะอย่าให้ใครยืมผมใครไปยืมผมนะ ผมปิดสายเลย นะผมไม่คุยด้วยก็เจอเหมือนกันนะครับใน Facebook มีนะ เห็นผมเป็นมูลนิธิยังไงไม่รู้ครับ นะเข้ามานะครับคอมเมนต์หรือบางทีต่อ Messenger คุยไปคุยมาขอยืมเงินหิวข้าว เรื่องของพวกคุณนะครับผมก็หิวข้าวเป็น นะบางทีพวกนี้นะบัดซบโง่หรือว่าเราโง่ นะมาขอเงินกันดื้อๆบ้าๆนะครับ10 บาท20 บาทผมซื้อน้ำดื่มได้ขวดหนึ่งแล้ว นะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ช่วยกันง่ายๆหรอกครับ เงินทองมันของมีค่าคุณไม่มีแล้วคุณก็จะมีเหรอครับ นะคนที่ลำบากกว่านะครับกับพวกเราเนี่ยมีเป็นล้านๆคนนะครับแต่คนดีที่น่าช่วยเหลือก็มีมากแต่คนเลวที่แอบแฝงนะครับจ้องจะขอเงินอย่างเดียวขอความช่วยเหลืออย่างเดียวมันก็เยอะ คนขี้โกงก็เยอะนะครับ พอมายืมเงินเราเรียกพ่อเรียกพี่เรียกน้าเรียกน้องเรียกอะไรแล้วแต่แต่พอเรานะ พอเป็นหนี้เราแล้วนะไปทวงคืนปุ๊บมันด่าเราอีกนะบางคนมันด่าเราว่าไลน์ผมเจอนะครับ จนผมทนไม่ไหวผมตอบคืนไปนะครับ เป็นเจ้าหนี้ให้มึงยืมเงินแต่มึงด่ากู บัดซบครับคนพวกนี้อันนี้คุยสัพเพละครับมีเงินใหญ่ใครยืมนะครับปิดประตูเลย ตัดขาดเลิกคบไปเลยนะครับนี่คือเรื่องจริงผมตัดขาดเลยผมไม่เอาเลยใครยืมเงินผมตอนนี้นะครับผมไม่มีให้ยืมด้วยโจรเหมือนกัน นะครับเศรษฐกิจแบบนี้โจรทุกคน นะครับบางคนนะหน้าด้านยืมอย่างเดียว นะบางที10 บาทยังจะยืมเลย แต่พูดตายืมคำว่ายืมของมันมึงขอดีกว่าให้ได้ก็ให้ มันยืมมันไม่ค่อยคืนหรอกครับคนพวกนี้นะครับสันดานมันคือเขาเรียก เป็นสันดานแล้วนะครับคิดจะโกงคิดจะหักหลังเขาพอบอกว่าจำไม่ได้ มันเป็นหนี้เขาต้องจำได้บางคนนะครับผมไปถามอ้าวยืมไปอะ จำไม่ได้ อะไรของมึงมึงยืมก็บอกจำไม่ได้นึงบอกว่าอย่าให้ใครไปยืมเงินครับการให้คนยืมเงินเป็นการสร้างศัตรูทางอ้อมอันตรายนะครับอันตรายต่อชีวิตคุณนะครับปิดสายครับพวกที่ยืมเราเนี่ยปิดสายเลย นะเพราะเราต้อง รู้แล้วครับ คนพวกนี้นะครับมีแต่ปัญหาเข้ามา หนีได้หนีไปครับ ช่วยคนได้แต่ต้องมองนะครับ ว่าสมควรช่วยไหมไม่ช่วยแล้วเข้าตัวเองอ่ะครับสัพเพละครับผมวันนี้ก็เลื่อยเปื่อยเฉยแฉะตามสไตล์ผม คนปากหมาครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับเดี๋ยวหาเรื่องมาคุยกันใหม่แล้วกันก็คลิปนี้ เลอะเทอะไปหน่อยนะครับ ก็สนใจก็กดติดตามนะครับกดชอบนะครับ ก็มีหลายช่องอยู่นะครับบางช่องผมก็คือมือถือผมเกิดพังขึ้นมามันก็เข้าไปไม่ถึงนะครับก็มีช่องใหม่เรื่อยๆฝึกพูดไปในตัวครับสวัสดีครับอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับก้าวปัญญา สำราญเลิศตระกูลครับกับตาโรมครับ คนปากหมาครับ